เคยรู้สึกไหมว่าลูกของเราที่เคยเป็นเหมือนเทวดาตัวน้อยๆ ว่านอนสอนง่าย อยู่ดีๆ พออายุแตะเลขสองปุ๊บ ก็กลายร่างเป็นอีกคนไปเลย พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือนี้ทำเอาคุณพ่อคุณแม่หลายคนกุมขมับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กวัยนี้ เพื่อให้เราเข้าใจตัวตนของเขาที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา เชื่อเลยว่าหลายบ้านต้องเคยเจอโมเมนต์นี้ จากเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ในช่วงขวบปีแรก ป้อนอะไรก็กินจับแต่งตัวแบบไหนก็ยอม พอเข้าวัยสองขวบเท่านั้นแหละ กลายเป็นคนละคนเลย คำว่าไม่เนี่ยแทบจะกลายเป็นคำติดปาก ถามอะไรก็ส่ายหัวไว้ก่อน มีอาการต่อต้าน ขัดขืน บางทีก็ถึงขั้นลงไปนอนดิ้นกับพื้น จนเราอดคิดไม่ได้ใช่ไหมว่า หรือลูกเรากำลังจะนิสัยไม่ดี แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้ เอาละเราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันดู พฤติกรรมทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความก้าวร้าวหรือนิสัยไม่ดีนะ แต่มันคือภารกิจที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งในชีวิตของเด็กเลย นั่นก็คือการสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา ถ้ามองในมุมของนักจิตวิทยาพัฒนาการนะ ไอ้ความดื้อที่เราเห็นเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือหน้าที่ตามธรรมชาติของเด็กวัยนี้เลย เป็นเหมือนงานชิ้นสำคัญที่เด็กทุกคนต้องทำให้สำเร็จ เพื่อที่จะเติบโตไปสู่ขั้นต่อไปได้อย่างแข็งแรง หน้าที่ที่ว่าก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า autonomy หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือความเป็นตัวของตัวเอง มันคือช่วงเวลาที่เด็กเพิ่งจะค้นพบเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า เฮ้ย ฉันคือคนคนหนึ่งนะ ฉันแยกออกจากแม่นะ และที่สำคัญที่สุดคือ ฉันมีอำนาจควบคุมร่างกายและทำอะไรอะไรได้ด้วยตัวเอง ลองนึกภาพตามนะ ถ้าพัฒนาการของคนเราเป็นเหมือนพีระมิด ในช่วงขวบปีแรก ภารกิจของเด็กคือการสร้างฐานให้แน่นปึ๊ก นั่นคือการสร้างความไว้วางใจหรือ trust พ่อแม่ดูแลดี โลกนี้น่าอยู่ ฐานก็จะแข็งแรง พอฐานแน่นแล้วพอเข้าช่วง สองถึงสาม ขวบ ธรรมชาติก็มอบหมายภารกิจต่อไปให้ นั่นก็คือการสร้างพีระมิดชั้นที่ สอง การสร้าง autonomy นี่แหละ แล้วพลังอำนาจนี้มันเริ่มมาจากไหนรู้ไหม จุดเริ่มต้นที่น่าทึ่งมากๆ คือมันเริ่มจากศูนย์กลางลำตัวเลย นั่นคือการควบคุมกล้ามเนื้อหูรูด เด็กค้นพบว่าเขาสามารถสั่งให้อึหรือฉี่ หยุดหรือออกได้ตามใจตัวเอง นี่คืออำนาจแรกสุดยอดที่เขาค้นพบ และเป็นอำนาจที่พ่อแม่เข้าไปควบคุมไม่ได้เลย พอรู้แล้วว่าตัวเองควบคุมร่างกายจากข้างในได้ คราวนี้ก็ถึงเวลาขยายอำนาจออกไปสู่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แขนขา เราก็เลยได้เห็นการวิ่งหนีเวลาถูกเรียก ปัดช้อนข้าวทิ้ง ขว้างปาของหรือแม้แต่การตี ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเขาก้าวร้าวหรือเกลียดเรานะ แต่เขากำลังทดสอบพลังของตัวเองอยู่ ว่าพลังของฉันมันทำอะไรได้บ้างนะ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็ตามมา แล้วเราควรจะรับมือกับพลังที่กำลังพลุ่งพล่านของลูกยังไงดีล่ะคำตอบที่ได้อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของใครหลาย ๆ คนเลย ในเมื่อเด็กกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาอยู่ แล้วภารกิจของพ่อแม่ล่ะ คืออะไร เราควรจะหยุดเขา หรือควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี มีคำพูดหนึ่งของคุณหมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ที่สรุปแนวทางทั้งหมดไว้ได้ดีมากๆ คุณหมอบอกว่าเด็กมีหน้าที่ดื้อ ปล่อยเขาดื้อให้เสร็จเขาจะได้เลิก ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการรับมือกับเด็กวัยนี้เลย ลองคิดถึงผลลัพธ์ในระยะยาวดู ถ้าเราปล่อยให้เขาได้ทดลอง ได้ใช้พลังของเขาจนรู้สึกอิ่มตัว หรือพอใจแล้ว เขาก็จะผ่านด่านนี้ไปได้สวยๆ พร้อมที่จะโตไปอีกขั้น แต่ถ้าเราไปขัดขวาง ไปกดดัน ไปบังคับทุกอย่าง ความต้องการนี้มันไม่หายไปไหนนะ มันแค่จะถูกเก็บกดเอาไว้ แล้วรอวันระเบิดตุ้มอีกทีตอนเป็นวัยรุ่น ซึ่งตอนนั้นน่ะ มันจะรุนแรงกว่านี้หลายเท่าตัวเลย โอเค พอเข้าใจเหตุผลและเป้าหมายแล้ว ทีนี้ก็มาดูวิธีการรับมือแบบเป็นรูปธรรมกัน ว่าจะทำยังไงให้เป็นการสนับสนุนพัฒนาการ ไม่ใช่การไปขัดขวางเขา ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้เลยนะว่าการปล่อยให้ดื้อไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนหรือตามใจไปซะทุกอย่าง แต่หน้าที่ของพ่อแม่คือการเป็นรั้วที่ปลอดภัย คือการสอนกาลเทศะและกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมให้เขา ลองดูตัวอย่างง่ายๆนะ อยากขว้างของใช่ไหม พลังแขนกำลังมาเลย ได้ แต่ไม่ใช่แก้วใบนี้ ไปขว้างลูกบอลตรงนู้นกัน หรืออยากวิ่งเล่น พลังขากำลังเยอะ ได้เลยลูก แต่ไม่ใช่วิ่งกลางถนนนะ ไปวิ่งที่สนามหญ้าตรงนั้นดีกว่า และที่สำคัญที่สุด หนูจะโกรธก็ได้ หนูไม่พอใจก็ได้ แต่หนูทำร้ายตัวเองหรือคนอื่นไม่ได้นะ นี่แหละคือการสอนขอบเขตโดยที่ไม่ไปทำลายความต้องการสร้างตัวตนของเขา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจแล้วว่า ความดื้อคือพัฒนาการ สายตาที่เรามองลูกจะเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยมองว่าเขากำลังกวนประสาทเรา เราจะมองทะลุเข้าไปเห็นเด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อทำภารกิจสร้างตัวตนอันยิ่งใหญ่ให้สำเร็จ ดังนั้นทุกครั้งที่เด็กวัยสองขวบปฏิเสธเราต่อต้านเรา หรือแสดงพลังของตัวเองออกมา เขาไม่ได้กำลังท้าทายเรา แต่เขากำลังเปล่งเสียงประกาศให้โลกได้รู้ว่า หนูทำได้และหนูมีตัวตน การยอมรับและเข้าใจเสียงประกาศของเขาในวันนี้แหละ คือการวางรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคง และภาคภูมิใจในตัวเองในวันข้างหน้า